หอยพิมพ์นับเป็นอาหารทะเลขึ้นชื่ออย่างหนึ่งของสมุทรสาครค่ะ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้หอยพิมพ์นั้นหายากขึ้นทุกวัน มีราคาค่อนข้างสูง และสูงที่สุดในบรรดาราคาหอยทั้งหมด วันนี้ทางทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับหอยพิมพ์มานำเสนอ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมได้ในรายงานพิเศษค่ะ
จากที่เมื่อวานที่ทางมหาชัยเคเบิลทีวีได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับราคาหอยพิมพ์ว่าราคาค่อนข้างสูง กิโลกรัมละ1,000 กว่าบาท และก็ไม่ใช่หอยพิมพ์ที่หาได้ในบ้านเราด้วย ซึ่งก็มีหลายเสียงตอบกลับมาค่ะว่าในตลาดมหาชัยขายกันอยู่ราคากิโลกรัมละ 1,600 บาท ฟังดูแล้วก็รู้สึกว่าทำไมถึงแพงขนาดนั้น วันนี้ผู้สื่อข่าวอย่างเราก็ได้เข้าไปสำรวจราคาหอยพิมพ์ในตลาดมหาชัย ก็พบว่ามีหอยพิมพ์ราคากิโลกรัมละ 1,600 บาทขายอยู่จริง ซึ่งเป็นร้านขายอาหารทะเลแห้งร้านใหญ่ คนขายบอกว่าขายราคานี้เป็นปกติ ปีที่แล้วก็ราคานี้ เพราะนับวันหอยก็หายาก สมุทรสาครไม่ต้องไปหาค่ะ ไม่มีแน่ๆ หอยพวกนี้จะถูกส่งมาจากทางตอนใต้ของไทย หรือไม่ก็แถบอินโดนีเซีย ตอนนี้ทางร้านก็มีอยู่ประมาณ 20-30 กิโลกรัม คนขายบอกว่าราคานี้ดูไปก็ไม่แพงค่ะ เหมาะสมแล้วเพราะทั้งหายากและรสชาติก็อร่อย ซึ่งในบรรดาอาหารทะเลแห้งทั้งหมดของร้าน หอยพิมพ์แพงที่สุดแล้วค่ะ
1,600 บาทสองแดด
สูงเคยสูงกว่านี้ไหมคะ
ไม่สูงไม่สูง แต่ก่อนมันแค่700-800แล้วช่วงหลัง
แต่ก่อนนี่สักประมาณกี่ปี
4-5 ปีที่แล้ว
และเมื่อเป็น10 ปีที่ผ่านมานี่
ก็ถูกตอนนั้นคนไม่ค่อยรู้จักก็เอา500-600ตอนนี้มันก็ขึ้นเรื่อย
ป้าเคยกินหอยพิมพ์ถูกสุดในชีวิตตัวเท่าไหร่คะ
500-600 500-600
ลองเดินถัดไปเรื่อยๆ ก็เจอแม่ค้าที่นำหอยพิมพ์ใส่กล่องมาวางขายข้างทาง กล่องหนึ่งก็ครึ่งกิโลกรัม นับนับดูก็ราว 30 กว่าตัวได้ ลองถามราคาจากร้านเล็กๆแบบนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ 1,200 บาท ถูกลงมาหน่อยค่ะ แต่ก็ยังถือว่าแพงอยู่ดี แม่ค้าบอกว่ารับซื้อเข้ามาขายอีกที รับไม่ค่อยเยอะเพราะต้นทุนก็สูง ขนาดตัวเองอยากกินก็ต้องอดใจ เพราะกลัวทุนจะหาย แต่หากเป็นเมื่อหลายสิบปีก่อน หอยพิมพ์จะกินเท่าไหร่ก็ได้ หาง่ายราคาถูก พูดไปก็เสียดายว่าของดีบ้านเรามันหายไปไหนกันหมด เสียดายของดีบ้านเราไหมคะที่มันเริ่มหมดไป
ก็เสีย ก็เสียดายแล้วลูกเนาะ แต่ทำไงลูกวัฏจักรธรรมชาติ
ก็ที่บ้านงมอ่ะก็คนหนึ่งก็ได้3-4 โหลอะ เมื่อก่อนดินมันดีอ่ะ
เสียดายไหมที่หอย
มันไม่เกิดอ่ะ
ของดีบ้านเรามันหมดอะเสียดายป่ะพี่
ทำไงได้อ่ะเขาอยากให้สร้างโรงงานกันเยอะ
ส่วนใหญ่แล้วหอยพิมพ์จะเป็นที่ถูกปากของทุกคน ขายดีทั้งคนในสมุทรสาครเอง และคนต่างจังหวัดที่นิยมรับประทานหอยพิมพ์อยู่บ้าง แต่บางคนก็ไม่รู้จักว่านี่คือตัวอะไร บางคนก็อยากลิ้มลองรสชาติว่าเป็นเพราะอะไรนะ เจ้าหอยชนิดนี้จึงได้ราคาสูงนัก
เขาก็บอกตัวอะไรกันเนี่ยเราก็อธิบายอะลูกหอยพิมพ์ค่ะ มันเป็นตระกูลหอย ก็ประมาณเนี้ยลูก
แล้วเขาลองซื้อไปกินไหมคะ
ก็มีบางคนก็ลองบางคนก็ไม่กล้าคนไม่เคยกิน
เขาถามว่านี่ตัวอะไรอะไรเงี้ย แต่คือที่จริงมันคือหอยพิมพ์
แต่พอเราอธิบายไปแล้วเขายังไง
เรารู้เราเข้าใจ
เขาเข้าใจแล้วซื้อไปไหม
ซื้อบางทีก็ลองซื้อไปชิมดู ต่างจังหวัดบางที่นี่เดี๋ยวมากคนแถวนี้จะชอบกินมากกว่า แต่บ้านเราชอบกินมากกว่า
เคยเห็นนะแต่ไม่เคยซื้อกินเขาบอก1,600
ลักษณะเป็นไงคะ
มันตัวแหลมๆยาวๆอ่ะ
มันก็เคยกินแล้วแต่มันเหมือนคล้ายๆหอยแห้งที่ว่าผมกินในตากแห้งนะ มันเป็นกิโล1,600จริงอะ ฝั่งนู้นอะฝั่งท่าหลอม มีขายอยู่ แต่ซื้อฝากผมซื้อนะ
มีเคยเห็นแต่ แบบตากแห้งแล้วใช่มันเขาแดดเดียวมาแล้วอ่ะอยากลองแหละ ไม่เคยทานก็เลยทาน
หอยพิมพ์เป็นหอยที่แพงที่สุดในบรรดาอาหารทะเลตระกูลหอยทั้งหลายใครอยากกินก็ต้องยอมจ่ายขนาดแม่ค้าขายเองบอกว่าปีหนึ่งขอกินแค่ครั้งหนึ่งหรือสักตัวให้หายอยากก็พอแล้วกินมากไม่ได้ค่ะเพราะราคาแพงเหลือเกิน
อร่อยลูกอร่อยก็คุ้มค่าเงินนะลูกนะ ก็บางทีปีนึงกินสักกล่องสองกล่องก็พอค่ะ
โอ้ยกินเป็นถุง ถุงละ100 กว่าบาทขีดหนึ่งสองขีด
เพราะความอยากหรือว่ายังไง
กินเพราะความอยาก ซื้อขีดนึงก็กินหลายคนแล้วพอคนละตัวคนละตัว
แต่ตอนนี้ราคาหอยอื่นๆก็ขยับขึ้นเช่นกันบอกกันว่าเป็นเพราะเรื่องของน้ำเสียที่ทำให้หอยตายเสียหายกันมากก็หวังว่าต่อไปหอยอื่นๆไม่ว่าจะเป็นหอยแมลงภู่หอยแครงคงจะไม่แพงตามหอยพิมพ์ไปด้วยไม่อย่างนั้นเป็นอันต้องอดทานหอยกันแน่ๆซึ่งต้นสายปลายเหตุนั้นคงไม่ต้องย้อนมาพูดถึงกันอีกว่าเป็นเพราะอะไรเหลือเพียงแค่อย่าทำให้มันเลวร้ายไปกว่านี้ก็แล้วกันค่ะ เอเชียตึ้งสกุลถ่ายภาพพรเพ็ญทองสวัสดิ์ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีรายงาน